ทะเลนั้นปลอบประโลมมนุษย์ในทุกความรู้สึก เป็นความลึกลับไม่รู้จบ เป็นโลกอีกใบใต้ผืนน้ำที่รอให้เราเข้าไปค้นหา เช่นเดียวกับอีกตัวตนของเด็กหญิงผู้มาจากท้องทะเล พร้อมกับดวงตาสีฟ้าและเส้นผมสีขาว นามว่าชาลอต ฟองคลื่นที่สลายไปเมื่อกระทบฝั่ง ความอ้างว้างไกลสุดสายตา และความเศร้าที่ได้ยินก้องอยู่ในหัว โลกใต้สมุทรของแม็กชา เปรียบเหมือนความซับซ้อนในจิตใจมนุษย์ ที่เมื่อดำดิ่งลึกลงไป ยิ่งได้พบกับอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความสุข ความสงบ ความเศร้าหมอง หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายออกมาเป็นคำพูด ศิลปินได้นำความหลงใหลนั้นมาสร้างผลงาน โดยอาศัยสีน้ำเงินและขาว เป็นตัวแทนของห้วงมหาสมุทร สอดแทรกคาแรคเตอร์ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ผู้เป็นเพื่อนเคียงข้างในทุกช่วงเวลาของชีวิต เป็นมิตรภาพ เป็นความทรงจำ และสักขีพยานว่า ครั้งหนึ่งนั้นฉันเคยได้ใช้ชีวิต